หมู่บ้านฮอลโลครีกเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ต้นไม้บิดเบี้ยว เหมือนกรงเล็บ ยื่นเข้าหาบ้านเรือนที่ผุพัง หมอกหนาวเหมือนปุยนุ่น เหมือนปุยนุ่นปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นสถานที่ที่เวลาลืมเลือนเต็มไปด้วยความลับ ชาวบ้านพูดถึงผีไม่มีหัวร่างที่น่ากลัวคอยตามหาสิ่งที่หายไปตลอดกาล พวกเขาบอกว่าเขาเคยเป็นนักรบถูกทรยศและตัดหัวโดยศัตรู ตอนนี้วิญญาณที่ไม่สงบของเขาก็วนเวียนอยู่ในหมู่บ้านค้นหาหัวที่ถูกขโมยไป และแก้แค้นคนต่างถิ่นเยอะเย่แต่ชาวบ้านรู้ดี เมื่อหมอกลงจัดให้หลบอยู่ในบ้าน และห้ามออกไปข้างนอกคนเดียว เด็ดขาด คืนหนึ่งชายหนุ่มชื่อโทมัสหัวเราะเยาะเรื่องเหล่านี้เขาเป็นคนใหม่ในฮอลโลครีก เขาไม่เชื่อเรื่องผีสาง มันก็แค่หมอกและความงมงาย เขากล่าวคืนนั้น เขาตัดสินใจพิสูจน์เขาเดินเข้าไปในหมอกผิวปาก เพื่อให้ดูกล้าหาญหมอกหนาขึ้นเย็นขึ้น อากาศรู้สึกหนักอึ้งเสียงกรอบแกบในพุ่มไม้ทำให้เขาหันไปมองไม่มีอะไรจากนั้น เขาก็เห็นมัน ร่างสูงใหญ่ปกคลุมด้วยหมอก มันไม่มีหัวตรงที่ควรจะเป็นหัวกลับว่างเปล่า พื้นที่ว่างเปล่าที่ดูดดึงแสงสว่างจากยามค่ำคืน โทมัสตัวแข็งเลือดกลายเป็นน้ำแข็งร่างนั้น เคลื่อนเข้าหาเขาช้า และตั้งใจทุกย่างก้าว ดูเหมือนจะสะท้อนอยู่ในกระดูกของโทมัส เขาพยายามวิ่ง แต่เท้าของเขากลับติดอยู่ที่ร่างไร้หัวหยุด อยู่ตรงหน้าเขา ใบหน้าที่มองไม่เห็นอยู่ห่างจากใบหน้าของเขา เพียงไม่กี่นิ้ว โทมัสรู้สึกได้ ถึงลมหายใจเย็น ที่แก้มของเขา มันมีกลิ่นดินชื้นและกลิ่นเน่าเสียเขาหลับตารอคอยจุดจบ แต่จุดจบก็ไม่เคยมาถึง เมื่อเขาลืมตาขึ้นร่างนั้นก็หายไป หมอกเริ่มจางลง ราวกับว่าหมู่บ้านกำลังหายใจออก โทมัสที่เปลี่ยนไปตลอดกาลหนีออกจากหมู่บ้านในวันรุ่งขึ้น เขาไม่เคยกลับมาชาวบ้านกระซิบว่าเขาได้เห็นความจริงผีไม่มีหัวมีจริง แต่พวกเขารู้บางอย่างบางอย่างที่พวกเขาไม่ได้บอกคนนอกผีไม่ได้ตามหาหัวที่หายไป แต่มันกำลังมองหาใครสักคนที่จะแบ่งปันภาระมันต้องการใครสักคนแบกรับน้ำหนัก ของการมองเห็นเพื่อเห็นความจริงของฮอลโลครีกเพื่อเห็นมันในแบบที่มันเป็นจริงๆ และตอนนี้โทมัสจะแบกรับภาระนั้นไปตลอดกาลดวงตาที่มองไม่เห็นของผี ไม่มีหัวจะติดตามเขาคอยเฝ้ามองคอยรออยู่เสมอ